ตะปุอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ตั้งเนาะ นะ วันนี้จะพาเก็บเห็ดล้วนๆเลย เอาแต่เห็ดล้วนๆเลยเนาะ วันนี้ เสียง สำเนาถูกต้องบ่าวกองมาแล้วแต่ว่าบ่าวกองมาก่อนนะ เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา เล็ดลอดสายตาเมื่อวานจะประมาณนี้ครับพี่น้อง มันเหลือเมื่อวานนี่มันหลบ มันอัน มันหลุดเมื่อวาน มันเดี๋ยวบ่าวก้องพนมไพรจะพาเอาแบบเน้นๆเลยนะพี่น้องเนาะ เอาแบบเน้นๆเลย พี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดล้วนๆเลยมื้อนี้ บ่ต้องย่างเลย เอาแบบเน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกฝนลงแรงๆมากก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง
นี่ล่ะเขาบ่ได้เก็บ
เอาเน้นๆเลยเนาะพี่น้องเนาะมันเน้นๆมื้อนี้เน้นๆ
เขาก็ได้ดูอยู่ดอกเขาแต่สิได้อยู่บ่ได้มื้อนี้ บัวป่ามันหัวตะขึ้น
เอาเน้นๆเอาเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ยไทย เน้นๆเลยพี่น้องเอา เก็บเอาเถอะ
กายไปมันหัวตะขึ้นมา
อืม เอาเดี๋ยวไปเก็บเอง
มามามาตัวก่อยเสือไปปน
อุ๊ย ไป
โอ้นี่เขาเอาเน้นๆนะวันนี้เนาะ เน้นๆเลยวันนี้ บ่เว้าหลายเก็บอย่างเดียว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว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  อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแป๊บนึง เออเอานี่ก่อนนี่ มันกับโพดเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยนี่มีคนทาง ตั้งจุดโกดเลยเห็ดไข่โพนนี่ หอมหอม ดมจากบาทก่อน อืม
เด
เป็นห้มูเป็นหมู
อเก็บเห็ด
เก็บนั่นเลย
อืม
เก็บนั่นเลยเด้อจ้า เก็บนั่นเลยเด้อจ้าเอาดอกงามๆเลย
เก็บเลย
โอ้ย
พี่อีกดอกนึงอู้พี่
สำ สำเนาถูกต้อง
อู้ละนี่พี่
สำเนาถูกต้องนะคะ
นั่น
พี่แม่เจ เจให้เจแล้วเจ็บซะแล้วพอ
เอาก็เก็บใส่ให้กูทำไม
เนี่ย
อาจารย์แล้วก็
เอาอีนี่แม่มาเก็บแล้วก็หนี ไม่ให้กูเก็บเลย
ใส่เบิ่งงามบ่
นั่น
อืม
นี่
โผดโพเนาะ ตั้งจุดโกดเกตอยู่
นี่อีก
อืม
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 อืมอืมพี่น้องเอ้ย
นี่งามงาม
งามงามพี่
ไปหันหลังหันหันหลังกวักคนนี้
อืมคุณอู้อยู่สองดอกมึงเอาหรอวะอยู่หั่นเอาหมา
อืมเก็บเห็ดล้วนๆเลยพี่น้องเลยบริย่างเมื่อยยาก
ไปอีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง
อืม
นี่ดอกหนึ่งนี่อีกครับ
มากับสำเนาถูกต้องอีกแล้วนี่
นี่เด้อ
<laughs> มากับสำเนาถูกต้อง <laughs> เอา
น้ำเขาอยู่
เออมากับสำเนาถูกต้องอีกเล่มหนึ่งพามาปลาใหม่กับพ่อคือเก่าพี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่นเห็ดวัยรุ่น
โอ้มันอะไรตัวค้าง
มันเทียน
ขามันเพ่
เห็ดปวก เท่ากระช่างมันเอาไปปล่อยนี่สามดอกสี่ดอก
ตกใจเบิด
มันเถ่าก็บ่แยกออก
เนี่ยเกาะเห็ดตะไคร้
ไป ไข่ตีนเฟียงไข่พ่น
ไข่เฟียง
อืม
เว้ย
สีเขียว
สองลูกสองดอก
ใส่
แต่ว่าดอกมันเอาอยู่บ่
ไหน
สาม
สามเอา
เอาเลยบ่
กันบ่เอาจำได้บ่ล่ะ
จำได้โพดเอาไว้มันเอาขึ้นมาแล้วก็ต้องเอา <laughs> ลูกเจี๊ยบ
อืม เช้านี้พอปนจะไปต่อหรือจะพอสำนี้
ไปต่อค่ะไปตะไคร้พ่วง
เฮ้ย ไข่พ่นเน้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 นนี่
หอมดี
มือนี้ภาพมาเอาเห็ดไข่ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสอง
อืม
สามเห็ดไข่พ่นหอมหอมสี่เบิ่งเบิ่งกินแล้วก็หอมไปดอกนี้เกินไว้ท่ารกพี่น้องเอ้ยเราจะเกิดเลยวันนี้พามาเก็บเห็ดล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ย่างเบิ่งว้าวบ่ได้ย่างดอกมานี่อืมแก้ว
โอ้ อืมเห็ดตะไคร้โพ่น้
โอ ยไว้ทารก
แบบบ่แบบบ่
ไว้ทารกไว้ทารก
อืม
อืม
นี่
ปวดโพเนาะฝนตกมากสิล่ะพี่น้องเอิดกินเอิดอยาก
ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย
ช็อตนี้ต้องขยาย
โอ้งามคัก
ไป แก้วแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอีนี่แม่ เอา
ธรรมชาติ
อืมเออ
ปล่อยก็ปล่อยกันไม่น้ำถ่ายไม่น้ำ
ปูนอีกดอกหนึ่งปูน
เดี๋ยว
ปูน
โอ้ มาพาเก็บเห็ดล้วนๆครับ ตับ
พี่น้องเอ้ย
นับ
อ้าว
ปวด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 
อีหยังล่ะ อันใดล่ะ
เห็ดไข่ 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 โอ้ย ปวดโป้ปวดโป้
อุ้ยไปได้เฮ็ดหลายนะ
เห็ดไข่พ่น มีเอากระตาแมงไหม ไป จากกระตาหน่อยเมื่อแล้วนะครับ
เอา
ไปก่อน